สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระเหรียญ หลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ปีพศสองห้าสามแปดนะครับผม เหรียญนี้ก็เป็น เหรียญยอดนิยมนะครับ ของอาจารย์นองวัดทรายขาวอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม นี่นะครับ อาจารย์นองปีสามแปดนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของอาจารย์นองนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผิวประหลอดเลยนะครับ สวยปี๊ดเลยนะครับผมผิวดีมากนะครับ <coughs> ผิวประหลอดขึ้นเลยนะครับพระไม่ผ่านการใช้งานนะครับ องค์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพระ เก่าเก็บ แล้วก็เก็บแบบสภาพดีมากนะครับผม ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เขาเรียกว่าทรงเหรียญไข่นะครับผม นี่ดูผิวนะครับ ปี๊ดจริงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่แบบว่าชอบเหรียญอาจารย์นองรุ่นนี้นะครับผิวองค์นี้นี่ ไม่ควรพลาดนะครับ รมดำผิวประหลอด พระเนี่ยเขาจะมี ทั้งหมดสามบล็อกนะครับมีบล็อกทองคำ มีไข่ปลาข้างแล้วก็ไข่ปลาล่างนะครับ บล็อก องค์นี้ก็จะเป็นบล็อกไข่ปลาล่างนี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ มันจะมีจุด เนี่ยจุดตรงริมขอบเหรียญนะครับ แทรกอยู่ระหว่างไข่ปลาสองเม็ดนี้นะครับ วิ่งจากทอทหารมามีจุดตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่า ไข่ปลาล่างนะครับผม ถ้าเป็นไข่ปลาข้างจะวิ่งออกจากแขนจะอยู่แถวๆนี้นะครับจุดอะ แล้วก็ถ้าเป็นบล็อกทองคำเนี่ย จะไม่มีจุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเอ่อบล็อกที่หายากนะครับผม สร้างน้อยนะครับผมมีลงอยู่องค์หนึ่งนะครับ เข้าไปดูในช่องกันได้นะครับบล็อกทองคำยังอยู่นะครับเปิดไว้สองหมื่นนะครับผม องค์นี้สวยนะครับเข้าไปดูเต็มๆได้นะครับ ในช่องนะครับ นี่ลงไว้สองหมื่นบล็อกทองคำนะครับสร้างน้อยจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกไข่ปลาล่างนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองณตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นะครับองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองปิดไปแล้วนะครับ องค์ที่สามเพิ่งลงไปยังอยู่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อเหรียญที่สี่นะครับหรือองค์ที่สี่นั่นเอง หลวงปู่ทวดเนี่ยรุ่นนี้นะครับ ต้องดูหน้านะครับดูหน้าดูตาหลวงปู่ทวด ให้คมๆนะครับ ปลายหางตาเนี่ยส่องไปจะคมมากนะครับรุ่นนี้ ทำหลวงปู่ทวดออกมา ได้เข้มขลังมากนะครับผม ด้านบนเนี่ยยันนะโมพุทธายะนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิเต็มองค์ผิวประหลอดเลยเห็นไหมครับคมเลย เหรียญแท้ๆเนี่ยจะคมมากนะครับ มีหนังสือนะครับคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับผม หนังสือคำว่าหลวงพ่อทวดแล้วบิด บิดไปข้างเหรียญเพื่อให้พี่ดูตามปลายปากกาผมนะครับ ส่องไปเนี่ยเราจะเห็นด้านในเนี่ยเหมือนเฟืองเหรียญห้านะครับ มันจะซ่อนอยู่ด้านในแล้วเม็ดไข่ปลาเนี่ย ดูให้ตึงๆคมๆแบบนี้นะครับ เหรียญสภาพดีมากนะครับห่วงเดิมพร้อม สวยนะครับเหรียญนี้สวย ดูหน้าตานะครับคม คมจริงนะครับ ดูประคตนะครับสังคติเนี่ยลมดำติดแน่นเปี้ยนะครับ ผิวประหลอดจำผิวของรุ่นนี้ให้ดีนะครับ ผิวของเก๊ๆเนี่ยมันจะออกด้านๆนะครับถ้าผิวแท้ๆเนี่ย จะเป็นประหลอดแบบนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยดูตรงองค์พระนี่สวยมากนะครับ ด้านหลังด้านหลังเป็นรูปของอาจารย์นองนะครับครึ่งองค์ พระครูธรรมกิจโกศลวงเล็บนองวัดทรายขาวปีพศสองห้าสามแปด ส่องนะครับเพื่อนๆพี่ถ้าได้เหรียญนี้ไปเนี่ยส่องดูในตานะครับลึกสุดยอดนะครับ มีการตอกโคดนะนะครับ โคดนะรุ่นนี้เขาจะตอกเอี้ยวๆหน่อยนะครับ โค้ดเต็มๆเนี่ยอันตรายนะครับ หนังสือนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ ดูผิวนะครับองค์นี้ปิดปาดมาก ห่วงเดิมพร้อม ดูเส้นสายนะครับที่แอบอยู่เนี่ย เส้นรอยรอยพับต่างๆ คอเหรียญนะครับมีรอยพับนิดๆ ดูในดูในตานะครับ คมปิด เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เหรียญรุ่นนี้นะครับ <coughs> ก็เปรียบเสมือนนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของอาจารย์ทิมปีศูนย์แปดนะครับ ของอาจารย์นองก็จะเป็นปีสามแปดนะครับผม ผิวประหลอดสวยมากนะครับองค์นี้ ท่านใดชอบพระสวยๆนะครับองค์นี้ ไม่ผิดหวังนะครับอย่างแน่นอนนะครับผม ปิ๊งเลยนะครับ อาจารย์นอง ทองแดงลมดำ แฝนนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมอบให้เป็นของขวัญกันนะครับเหรียญนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมแล้วก็ไม่แพงมาก จนเกินไปนะครับ <coughs> สำหรับเหรียญอาจารย์นองนะครับเหรียญนี้นะครับผม ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม สำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่สี่นะครับ แล้วก็มีนะครับ <coughs> พระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ